เกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อคิมเบอร์ลี่โพสต์เพลงเศร้าแท็กหาหมาก ปริญหรือรักจะมีปัญหาซะแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ๆนางเอกสาวคนดังอย่างคิมเบอร์ลี่ก็ได้โพสต์เนื้อเพลงสุดเศร้าจากเพลงกว่าจะรู้ของศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์ที่เนื้อหาบทเพลงว่าด้วยเรื่องการเลิกรารู้ซึ้งว่าขาดเธอไม่ได้ในวันที่ไม่มีเธอค่ะแถมยังแท็กไปที่อินสตาแกรมของแฟนหนุ่มอย่างหมาก ปริญซะด้วยค่ะงานนี้ก็ไม่รู้ว่าแค่ฟังฟังเพลงอยู่แล้วเกิดอารมณ์อินขึ้นมาเลยแท็กเนื้อเพลงให้กับหวานใจเพื่อบอกรักว่าขาดเธอไม่ได้หรือว่าความรักมาราธอนกับหนุ่มหมากกำลังจะมีปัญหาหรือทะเลาะกันอยู่งอนกันซะแล้วหรือเปล่าเอาเป็นว่าขอให้เป็นข้อสันนิษฐานแรกแล้วกันนะสาวคิมเคลียร์ด่วนๆจ้าสรุปว่าโพสต์นี้สื่อถึงอะไรเอ่ย